เด้ พอได้เฮ็ดเมนูอยู่เด้อ หอมทั้งบวบ หอมทั้งผักกะแยงบัดนี้
สวัสดีครับ วันนี้เช้านี้พามายามลี้ยามโต่ง เมื่อคืนฝนตกแฮงๆ พี่น้อง อ่านว่านาเฮาสิบ่ล่มเพิ่มก็ล่มเพิ่ม เมื่อคืนนี่ฝนตก
แล้วก็พาพี่น้องมายามลี้ยามโต่งเนาะจ้า
แม่น เพิ่นลงเห็นของเพิ่นเลาะ ยามลี้ยามโต่งก็หลายๆ นาเฮามันบ่มีน้ำนี่แหละ แม่นหยังเกียบ
เมื่อก่อนสองสามมื้อหลังหาน้ำนะ ไฮ่นาแห้งเบิดเลย สิมีกะหน้าโต่งเฮามุมเนี่ยแหละ มันจะลึกเนี่ยจักหน่อย
นี่แหละ มีช่วงนี้แหละ โอ้โห มันนกขึ้น
นั่นแหละเนี่ย แถวช่วงนกขึ้นนั่นแหละ โอ้
แต่น้ำเต็มนะ น้ำมาถึงนี่เลย
ฝนเบิดคืนเลยเมื่อคืนนี่ ค่อยแหน่แฮงแหน่สลับกันไป ปลา
เริ่มอยากเหลืองเลย
แม่น เข่าที่ โอ้โห โห แสดงว่ามีปลาตัวนี้ ได้ยินเสียงดิ้นแล้ว
มันบืนมา
มันบืนมาเนาะ
มันอยากลง
คนเลาะยามลี้ยามโต่งเด้เช้านี่ ฝนแฮงเติบ เพราะว่าถามว่าแห้งบ่ มันก็บ่ได้แห้งซะทุกท่งทุกไฮ่หั้นนะ ของเฮาก็ยังมีจุลุกอยู่หั่นแหละ ถ้าว่าเอาปลาน้ำข้นแต่ฝนมาเติมแล้วก็สิบ่ได้เอาง่าย
<laughs>
มาเบิ่งปลาบืนบัดนี้
หนองคายเฮาลึก
โอ้ น้ำในห้วยก็ขึ้นอยู่ได้เนาะ ดู เสียงปลาโดด โอ้ย ลงอีหลี เห็นดิ
น้อยหลายจัง
ปลาบืนพี่น้อง ฝนตกเด้ซะ ไปทั่วทีปทั่วแดนเลย หลักๆ มันก็จะลงห้วยนี่แหละ มาเบิ่งมีปลาหยังนี่ น่ะ น่ะ
ปลาช่อนน้อย เดี๋ยวกันเด้อ
ของเก่าก็ยังขังอยู่ <laughs> ยังกินบ่เบิด ของใหม่มาเติม
เราก็ต้องมาเบิ่ง
โอ้
มีปลาอะไรมั่ง
พอดีแหละ เอาไปแกงใส่บวบ สาวติ๊กเห็นบวบหลายหน่วยอยู่ เห็นแต่ใบไม้ตอนนี้ โอ้ หลายอยู่ ปลาดุกก็มี
ปลาดุก
ปลาดุกก็ลง ปลาค่อ ปลาดุก
เดี๋ยวเราออกไป
ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ่าวเคนสาวติ๊กนำแหน่เด้อจ้า ช่วงนี้ถึกปิดกั้นแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย พี่น้องไปใสเบิดผู้ใดบางเทื่อก็ได้
ดิ
ยอดวิวตกใจเลย นี่ ปลาค่อปลาดุกยกขึ้นมาอีก เด้ พอได้เฮ็ดเมนูอยู่เด้อ เอ้า
ค่อปลาดุก
ปลาค่อปลาดุก
พอได้ป่นนี่แหละ เก่ง
บ้านพี่น้องเด้ฝนตกอยู่บ่
แม่น เพิ่นว่าฝนสิตก
หากปลาน้อยหากบ่บืนเนาะ ถ้าว่าปลาบืนนี่มีแต่พวกปลาค่อปลาดุกนี่แหละเนาะ
ปลาน้อยลงชุดทนหมดแล้ว
เนาะ ปลาค่อปลาดุกปลาเข็งไปซั่นเลย
ใช่ นี่
พวกปลาซิวปลาขาวนี่มันบ่ค่อยบืนดอก มันต้องมากับน้ำ โอ้ย ยังปลาดุกตัวนึงบ่เกณฑ์
เอ้า
ก็อ่องหน่องอยู่นั่นน่ะ
อยู่ไปได้ไปน้ำหมู่เด้
เออ เดี๋ยวจะเอาปลาดุกจักโตบ่เคน
สามบ่ ปลาดุกเห็น หนึ่ง สอง สาม ปลาช่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้ ปลาช่อนลง ห้าตัว
เอาเมือแกงบัดนี้ไปเก็บหมากบวบ แกงใส่ปลา อึ๊บ พายุเข้าเด้พี่น้องเนาะช่วงนี้
พายุเข้าเพิ่นว่า
ข้าวเฮาก็เริ่มจากเหลืองแล้วได้ แต่น้ำมาเติม
ในสิ้นเดือนนี่น่าจะได้เกี่ยว
เนาะ รวงเริ่มเหลืองแล้วจ้ะ นี่เด้
ข้าวเหนียวอันนี้
อันนี้ข้าวเหนียวเด้อ อันนี้ นี่ ในกล้องมันเบิ่งเขียว แต่ภาพจริง ๆ มันออกเหลืองๆ เลย
ตำข้าวเม่ากินได้นะ
เฮ็ดบ่เป็น
ข้าวเม่ามันมีสายพันธุ์ของมัน
บ่
ใช่ ข้าวเม่า
เว้ย ก่อนหน้ามันล้มนอนราบเลย เพราะนี่มันชูคอขึ้น แต่มันก็จักมันไขว้ไปทางใด เกี่ยวบ่ได้รุ่นนี้คนค่ะ ไห้โลด
รดอย่างเดียว
รดอย่างเดียว แต่ว่าข้าวเจ้ามะลิผู้ยังบ่ล้มปานใด ใบเริ่มเหลืองกว่าข้าวเหนียวเนาะ
แม่น
ไฮ่นี่บ่าวเคนสติ๊กเอาข้าวเหนียว ที่เหลือเป็นข้าวเจ้าเบิดเลย เพราะว่าเฮาสิใส่ข้าวเจ้าเบิดท่งบ่ได้ เพราะว่าหลักๆ เฮา
กินข้าวเหนียวนำ
กินข้าวเหนียวนำ ข้าวเหนียวประมาณไร่หนึ่ง ที่เหลือเป็นข้าวเจ้าจ้ะ <laughs> ข้าวเจ้านั้นกินแหน่ขายแหน่ไปซะ พอได้ค่าไถค่าเกี่ยวคืน
คืนอยู่พุ้น ไม่บอกคืน
<laughs> คืนนะ
เวลาขาย
เออ ข้าวมันถูกเนาะ
ไปหาเก็บผักต่อ
เตรียมขุดแปลงผักเลย แต่ยังบ่ได้หว่าน
ฝนตกแน่น
ฝนตก เจียบคือเก่า
เดี๋ยวสิขุดเพิ่มอีกหลายๆ แปลง ปีนี้เฮ็ดหลังบ้านเนี่ยนะ เฮ็ดอ้อมๆ แถวนี้แหละ
พริกปลูกไว้ก็เริ่มเป็นหมากแล้วเด้อ นั่นน่ะ ขาวๆ ดกๆ เป็นงวงข้าวนี่เด้ มันเริ่มเหลืองแล้ว ข้าวเจ้านะ เจ้ามะลิ นี่บวบของเฮา
หนึ่ง สอง สาม
เออ ค่อยๆ ผีฝั่งผีเต็มเลยบ่าวเคนเอ้ย
บวบหอม
<laughs> เห็นดิ เลือกเอาที่มันหน่วยใหญ่ โอ้ เออ ที่มันยังน้อยจักมือจักสองก่อน เต็มเลย ข้าวเกรียบอย่าไป มันเตะงวงข้าว
เดี๋ยวค่อยต่อเกี่ยวยาวๆ แบบนี้ให้
นี่แหละ หน่วยนี้แหละ ต้องต่อเกี่ยวอีกถึงปะ ต่อเกี่ยวอีกเสร็จแล้ว
ต่อเกี่ยวก่อน
กระเทินสิถึงเกือบหน่อยนึง ต่อเกี่ยวก็ ผักอีเลิศพี่น้องจ๋า ปลูกไว้แล้ว อุ้ย แบบนี้มันจังมาแตกไปทั่วทีปทั่วแดนผู้ เลื่อยไปทั่วเบิดนี่ มีแต่ผักอีเลิศหรือใบชะพลูเต็มเลย ถามบ่าวเคนต่อเกี่ยวก็ มันสั่นโพดจ้ะ มันบ่ถึง แต่ที่แน่ๆ ผู้ มันเลื่อยขึ้นไปผู้ เป็นหมากเต็มเลย
อาละวาดขนาดเกี่ยว
เบิ่งเครือมันแหน่เด้อ เออ <laughs> ได้สองหน่วยละ ข้างล่าง ข้างล่าง เออ นั่นแหละ หน่วยนั่นแหละ
หน่วยนี้บ่
นั่นแหละ
มันยังน้อยบ่ หรือมันบ่สมบูรณ์แล้ว
สาวติ๊กว่ามันบ่สมบูรณ์
เหลืองแล้ว
เออ เอาโลด นั่นแหละ นี่แหละ เป็นอะไร มันเป็นอะไรหน่วยนะ
ไม่รู้
เว้นไว้ เว้นไว้พอ
เว้นไว้ก่อนบ่
เออ
สามหน่วยแล้ว
สามหน่วยแล้ว
อีกบ่
แล้วก็มีอีกทางผู้ ทางหลังคาโรงครัวเฮาผู้ ไปเบิ่งปะ ย่างมามุมนี้ทีไร
เอาสอง
ก็ถ่ายอ้างพี่น้องตลอด ใกล้สุกแล้วเด้อนี่เด้อ มันเริ่มเหลืองๆแล้ว นี่ นี่เห็นปะ มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้ว เหลืองๆแล้ว ที่แน่ๆ หันแก่แล้วหน่วยหาเบิ่งแล้ว ข้างล่างค่ะ มีแน่บนหลังคา
มีหน่วยแก่
หน่วยแก่ นี่ก็แก่แล้วบ่นี่ นี่ นี่นะ
อ๋อ
นี่นะ
โอ้ย ยาวเป็นอีดาบเลย
หัวยาว น่าจะแก่แล้วเนาะ เอาไว้ทำพันธุ์ก็ได้ แก่ปะๆ
นิ่ม
เอาไว้ทำพันธุ์โลด พอแกงแล้วแหละ แต่ว่าถ้าได้อีกก็ดีค่ะนะ หน่วยอ่อนๆค่ะ มีเนาะบนหลังคาเนาะ
บนหลังคาก็เบิ่งฟัง
อันนี้ปล่อยมันเลื่อยไปเลย แล้วแต่มันสิไป มื้อหั้นมีอยู่นี่หน่วยหนึ่ง สาวติ๊กเอาไปแกง
หลังคามันเอาไปแกงได้
เอาได้บ่ อ่อนบ่
อ่อน
มื้อน่ะสาวติ๊กก็มาเอาอยู่นี่หน่วยหนึ่ง เอาไปแกงใส่ปลา พี่ เพิ่นเลื่อยมาพี่ เออ เอาไว้ทำพันธุ์ บอนกระดาษ เอามาแต่กระบี่ปีที่แล้ว ใบบักใหญ่บักใหญ่เลย แตกหัวขยายเลย อันนี้เผือก อันนี้ค่ะ เอาบ่ได้เนาะ อันนี้ก็พอแกงละ สามฟัก โอ้ สาม
หน่วยหนึ่งอยู่ฝั่ง
พอแกงบ่
ได้อยู่
ไปเอาสดเลย ได้วัตถุดิบแล้วจ้า ไปหั่นไปคั่วเรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงใส่ผักกะแยงเด้อนี่ ผักกะแยงนา เริ่มอยากออกดอกแล้วนะเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ใหญ่แล้ว
อ่ะ ก่อนหน้าสาวติ๊กตำเครื่องแกง มีหอมแดง พริก ตะไคร้ ใส่น้ำปลาแดกเรียบร้อย น้ำเดือดแล้ว พร้อมปลาลงจ้า อย่าคนเด้อ ปล่อยมัน เพิ่นว่า คนปลามันสิคาว เพิ่นว่า แต่ก็อีกหนึ่งเมนู เดี๋ยวสาวติ๊กสิลงไปต่อยก้นหอยที่เฮาหาเมื่อวาน แต่กับปลาบ่าวเคนเอามาอ้างพี่น้องดู สาวติ๊กเอ็ดส้ม ปิ้งประมาณ 10 โตนี่แหละ เหลือจากนั้นสาวติ๊กเอ็ดส้มไว้จ้ะ นี่ ปลาที่เฮาหว่านแหเมื่อวานนี้เด้อนี่ เป็นส้มปลาเรียบร้อย น่าจะมื้ออื่นจังเปรี้ยวกินได้ ปิดฝาไว้ ระหว่างนี้หั่นบวบรอเลยจ้ะ หั่นชิ้นน้อยๆ ผ่ากลางก่อนมากิน
ผ่าดีบ่ตรงนี้
เออ แบบนี้ก็ได้ หั่นเลย อันนี้บวบยาว บนหลังคา ได้หน่วยนึง ที่เหลือเอาไว้เฮ็ดแนว พี่น้องเห็นอยากได้แนวนำอยู่ มันหยังก็ได้
ยาวค่ะ
หมากบวบยาวก็อยากได้ หมากหุ่งก็อยากได้ หมากถั่วปี หมากถั่วไฮ่ก็อยากได้
อ๋อ
มันหายากเลยได้หมากถั่วปี หมากถั่วไฮ่ค่ะ
โอ้ ดกขนาด ไม่ได้ไปใกล้อีกเลยก็
แต่ว่าต้องปล่อยให้มันแก่ก่อนเนาะตอนนี้ยังบ่แก่
ใช่
ชุดที่แก่บ่าวเคนสาวติ๊กก็เอามากินเบิดแล้ว ต้องรอชุดใหม่ เออ ผ่าไปนั่นแหละ นี่บวบอ่อนๆ หอมๆ นี่แหละวัตถุดิบอ้อมเฮือนเฮา ได้ปูได้ปลา ได้กบได้เขียด แล้วก็หาเก็บผักเก็บหญ้าอยู่อ้อมเฮือนที่เฮาปลูกไว้นี่แหละจ้ะ บางอย่างก็บ่ได้ปลูกดอก มันเกิดเอง แต่ว่าหลักๆ ก็คือเฮาก็เอาไป เอามากิน เอามาหว่านไว้หั่นละวะ อะไรที่บ่ได้ประคบประหงมนี่มันมักงามตั๊ว
งามเหรอ
เอา รอให้ปลาสุกก็ค่อยเอาบวบใส่จ้ะบัดนี้ แกงปลาใส่บวบ ซดน้ำฮ้อนๆ ผักกะแยงหอมๆ ใส่บวบ ปลามันสุกง่ายจ้ะ สุก 70% แล้วปลา เอาบวบใส่ ประมาณสัก 10 นาที บวบก็สุก คนได้ อันนี้คนโลด คนเบาๆ เดี๋ยวปลาเปื่อย
บวบยุบก่อน
รอบวบสุกแล้วค่อยใส่ผักกะแยงจ้า ใส่ผักกะแยง ชิมรสตามใจชอบจ้ะบัดนี้ หอมทั้งบวบ หอมทั้งผักกะแยงบัดนี้ แล้วก็อีกหนึ่งเมนู ตั้งไฟเมื่อกี้นี่ แกงหอย
แกงหอยตัวใหญ่ๆ เด้อ
ที่เฮาไปหว่านแหได้มา ต้มปลาจ้ะ สองเมนูเช้านี้ เมนูจากกับข้าวธรรมชาติที่เราไปหาเอง พอได้อยากได้กินพี่น้องจ้า บ้านสาวติ๊กแนวอยากแนวกินปูปลานาเหนียว
พอได้กินนะ
แต่ถ้าถามว่าหลายบ่ ก็บ่ถึงกับหลาย
ก็บ่หลาย แต่ก็บ่ขาด พอได้กิน
แม่น เห็ดหอนคือกัน
แม่น มีให้เก็บนำหมู่แต่บ่หลาย
แม่น มัน แม่น เวลาเฮาถ่ายคลิปก็บ่ถึงกับต้องตื่นเต้นน่ะเนาะ ใช่ แต่ก็พอได้กิน
มันบ่ได้เป็นป่าใหญ่ๆ เป็นเขาแบบนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้ามีหั้น โอ้ย มันก็สนุกหั้นตั๊ว
แม่น อ่ะ คลิปนี้บ่ได้กินอ้างเด้อ พาไปยามลี้ยามโต่งเก็บบวบมาแกงเนาะ
ครับ เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจหน่อยเด้อ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า